สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น dogmatika ครับไตนี้เริ่มก่อนนะครับ เริ่มก่อนแต่ว่ามือเล่นไม่ได้ครับ ถ้าเริ่มหลังอะมือนี้จะดีกว่านะเพราะเรามี hand trap เยอะแล้วเราก็ ใจเล่นได้ด้วย แต่ว่าเริ่มก่อนครับก็ช่วยไม่ได้นะ มือแรกมี ecclesia ครับ มีเป็นดีดีโคอุระละชีนิ้วทานเซียนครับ ก็ถ้าเกิดลง ecclesia ไปเงี้ย ก็ไม่ดีครับ search ไปเราก็เล่นต่อไม่ได้นะ เพราะงั้น เราก็ยังไม่ต้องบอกฝั่งข้ามครับว่าเราเล่น deck อะไรนะ เราก็เดี๋ยวเซต ชีนิ้วกับทานเซียนแล้วก็ผ่านเลยดีกว่า เซตครับทานเซียนนะ ถ้าไม่มีอะไรทำครับ เซตซ้ายสุดกับขวาสุดนะเผื่อฝ่ายตรงข้ามเป็น เพนดูลัมจะได้สู้ได้ ก็ผ่านเลยครับ turn ฝั่งข้าม ใช้เป็นลูบิเลียนนะครับ น่าจะเป็นบิสเทลนะ ทิ้ง search เพื่อนครับ ตรงนี้ เรายังไม่ชัวร์ครับว่าเขาเป็นอะไรนะ สมมติว่า ถ้าเกิดมันโหดยิ่งกว่านี้เราค่อยใช้ชีนิวครับชีลูบิเลียนก็ได้ ให้เขา search ไปก่อนนะ search เป็นแมกนามัสครับ แล้วก็ใช้เป็น บิงโกครับ เป็นบูอายนะบูอายบิสทัลครับ ไม่แน่ใจนะว่าเล่นด้วยกันประมาณไหน แต่ว่าใบนี้เก่งนะ ใบนี้บอกว่าเปิดหัว deck 3ใบ ใช่ไหม โชว์ครับ โชว์การ์ด3ใบ ที่เป็นบูอายนี่แหละ พวกเนี้ย จะให้เลือก1ใบแล้วขึ้นมือได้ ตรงนี้ไม่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดโดนเป็น บูอายตัวใหญ่ๆเงี้ยจะสู้ลำบากนะ เพราะงั้นเราก็อุระละครับ ในเกตเลยครับ ไม่ให้ search นะ เจอแค่บิทเทิลอย่างเดียวน่าจะพอ เจอบูไอด้วยจะเยอะไปหน่อย ใช้เป็นโตโม่ครับ รีมูฟโรบิเลียนเลยนะ ตัวนี้เราก็สบายแล้วครับ เพราะว่าเขาไม่มีโรบิเลียนแล้ว เต็มที่เขาก็ต้องโม่ตัวใหม่ ถ้าโม่ปุ๊บเดี๋ยวเราค่อยใช้อย่างอื่นแก้ เพราะเรามีแค่ดีดีโคครับกับชีนิวนะ ทีวิวครับลงต่อเลย ลงเป็นดุยสเวิร์มนะครับแปลว่ามือแรกเขาถือบิทเทิลเยอะมากนะ เพราะเมื่อกี้เขา search แมกนามัสขึ้นมา แล้วก็มีทั้งโตโม่ มีทั้งดุยเวิร์ม แล้วก็มีลูเบเลียนเต็มไปหมดเลยครับทีนี้ เอฟเฟกต์โตโม่ครับ โม่เป็น ลูเบเลียนนะ แล้วก็ทีบิวดุยเวิร์มเลยครับ จริงๆตรงนี้เหมือนจะใช้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ เพราะดุยเวิร์มเก็บไว้ใช้ดีกว่า ตัวที่ลงน่าจะลงเป็นแมกนามัสลงมา search แล้วก็เรียกลูเบเลียน น่าจะเก่งกว่านะ แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่มีปัญหากับเรา ลูเบเลียนครับกด text search เราก็ใบเลยนะ พอถ้าเกิดโดนเป็นแบนเดดบีดมาไล่ยิงครับจะลำบาก ก็ไม่ให้ search ให้เขามีแค่ตัวนี้ตัวเดียวแหละ สู้ง่ายๆหน่อย นี่เก๋ครับ เขาไปเท่าเลยนะ ก็ 2,500 ครับ พอได้อยู่ แล้วเขาผ่านเลยนะ แปลว่ามือเนี่ยถือแมกนามัสอยู่1ตัว อีก2ใบเป็นอะไรก็ไม่รู้ จัวครับไตเล่นได้ละ ลง ecclesia search แมทริกก็เล่นได้เลย ตัวแม็กซี่ครับ คนดีคนเดิมของเรานะ ก็คือเขาเล่นไปหมดแล้วค่อยจั่วได้ ก็ช่างมาครับ เอาไว้ใช้ตาหน้าก็ได้ ก็ลง ecclesia ครับ เอฟเฟกต์ ecclesia นะ search เป็นแมทริกครับ แล้วก็ปักแมทริกเลย search 2ใบ search มอนเป็น alba ครับ แล้วก็ search เวครับเป็นคารามิตี้ คารามิตี้ครับ โม่เป็นไฟก๊อตนะ เพื่อลงโซอาครับ เอาไปไล่ตี ก็ตีคืนเลยครับ ไอ้ที่เราก็เคลียร์บอร์ดได้สวยๆ เพราะว่าเรายังไม่เสียมือ hand trap ที่เราถือไว้นะ ชี้นิ้วก็ยังไม่เสีย แค่ลง ecclesia ตัวเดียวครับ บวก2 สบายๆ ตีเสร็จปุ๊บ โดนเป็น Evenly Matched ครับ อันนี้ถือว่าเสียหายนะ เพราะว่า เราจะต้องรีมูฟ3ใบเลยเพื่อเหลือใบเดียว ไอ้นี่ก็ยังไม่ใช้เลย น่าเสียดายเหมือนกัน ตอนแรกกะว่าจะ ตีเสร็จแล้วค่อยใช้แล้วก็ใช้โซอาโมต่ออะไรอย่างนี้เพื่อความได้เปรียบ แต่ก็ช่างมาครับ เหลือใบเดียวครับ ไม่มีอะไรเก่งนะ มีแค่โซอาเก่งตัวเดียว เราก็ใช้ชี้นิ้วครับ chain ทิ้งไปก่อนเลย รีมูฟเป็นลูเบเลียนนะ เพื่อ negate effect ของลูเบเลียนถึง turn ถัดไปของเขาเลย จะได้ไม่โดน search กับดักมายิงนะ เอฟเฟกโดดก็โดดไม่ได้เพราะโดน negate พอเสร็จปุ๊บแล้วก็รีมูฟอีก2ใบ3ใบครับ ก็เก็บโซอาไว้นะ เพราะตัวพวกนี้เก็บไว้ก็ไม่ประโยชน์ โซอายังพอสู้ได้บ้างครับ แล้วก็เอฟเฟกโซอาครับ กดเทคเลย เขาต้องเอาออก7ใบนะ ได้มาเป็น Virtual World ครับ ตัวนี้เป็น ถ้ายืนบนบอร์ดจะเป็นคอสมอสมั้ง แล้วก็เป็นคูลิงคูริโบครับ เป็นไทยอนนะ number 100 เลขคู่ number 100นะ เหมือนจะเป็น rank 8เพราะบูไอก็เป็น8ดาวนะ แล้วก็เป็นบูไอไทยแลนด์ครับ ตัวนี้เก่งมากๆนะ เหมือนจะไม่รับเทคกับดักมั้งเลยสักอย่าง แล้วก็เป็นนกครับ นกจิ้มหลัง แล้วก็เป็นโฮปฮาบิงเกอร์ในเกตเวท พวกนี้ก็เก่งนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเก็บอีกเกตใบเป็นอะไรไว้บ้าง ก็ผ่านเลยครับ ไม่ไปทำแล้ว มือคนละ2ใบนะ การ์ด3ใบเท่ากัน จัวครับ ฟ้าผ่าครับ ตามเมื่อกี้ก็โดนอีเวนต์แมทนะ ตอนนี้ก็โดนฟ้าผ่าซ้ำอีก ระบาดเหมือนกัน ตรงนี้เขาสเปรย์เป็นแมกนามัสครับ เรามีแม็กซีนะ ก็โยนแม็กซีเลยเพื่อจั่วใครสักคนมาช่วยครับ ใช้ดีขึ้น เขารีมูฟโซอาไปเลยนะ ก็โซอาก็จะไม่เจอเราอีกแล้ว ใส่มาตัวเดียวด้วย แม็กซี่ครับ ตัวหนึ่ง จั่วครับ จั่วเป็นพันนิดเมนต์ก็ถือว่าดีนะ เพราะเดี๋ยวเขาตีมาแล้วเหลือ 3,000 ใช่ปะก็เดี๋ยวเซตพันนิดเมนต์ เปิดพันนิดเมนต์ปุ๊บ โม่เป็นมังกรเหล็ก แล้วก็ฆ่าไอตัวที่เขาจะตีเรา และ end phase เราก็ได้ search เป็นสเปรย์เป็น ecclesia มา search ของเล่นต่อนะ ตัวตีครับ ยังเหลือเป็นดีดีโคนะ เป็นแบบไม้ตายก้นหีบเอาไว้ขัด end phase ครับ แมกนามัส search เป็นไข่นะ ไข่นี่ ไม่แน่ใจเลยจริงๆ search ตัวอื่นอาจจะเก่งกว่าหรือเปล่า เข้าเธอครับ จั่วสปาเกตตี้ครับ สปาเกตตี้ดีมากทำให้แบบปกติถ้าตามแผนเดิมเราจะ save Punishment ใช่ไหมเราจะช้าไป turn หนึ่ง ถ้าจั่วสปาเกตตี้ครับ เราได้เล่นได้ turn นี้เลย ก็เดี๋ยวใช้สปาเกตตี้ครับ search 2ใบ ตรงนี้ White Relic สู้ไม่ได้นะ เพราะพลังมันต่ำนะ เราใช้เป็น White Knight ดีกว่า White Knight อย่างน้อยป้องกัน 2,500 ครับ ไอ้พวกนี้ตีไม่ได้อยู่แล้ว แล้วใช้พิธีกรรมใหม่ครับ รีมูฟเป็นไฟก็อตเลยนะ เพื่อลงเป็น White Knight แล้วก็เซต Punishment ครับ ตรงนี้ถ้าเขาตุกติกขึ้นมาครับ เราก็ใช้เฟกของ White Knight นะ โมยตาเด็กเรา แล้วก็โมยตาเด็กเขา เพื่อที่จะแบบเป็นเมียนอร์เดนเพื่อยิงก็ได้หรือเป็นยังไงไว้แก้บอร์ดนะ ใช้เป็นกีตาร์ครับ อ๋อ กีตาร์ทิ้งไข่ แปลว่ามืออีกใบครับ น่าจะเป็นกีตาร์อยู่แล้วนะ search เป็น Alternative ครับ Alternative คู่กับ Blue Eye ธรรมดา ตัวนี้จะลำบากนะ เพราะเดี๋ยว Alternative จะโชว์ใช่ปะตัวนี้เขาเล่นการ์ดครับ เอฟเฟกของ White Knight ดู extra deck เขา แล้วก็โม่ของเรา ตัวนี้ส่งเป็น มังกรเหล็กนะครับ เพราะว่า end phase จะเล่นต่อได้จ้ะ และที่โม่เป็นไทแลนด์เนี่ยครับ เพราะว่า extra deck เขามีไทแลนด์2ตัว และตัวนี้ถ้าเกิดมันเรียกมาตอนนี้ และเราไม่มี โซอาอยู่แล้วครับ เพราะโซอามันตายจากเราไปแล้ว จะสู้ไม่ได้นะ สู้ยากมากๆ เพราะงั้นก็เคลียร์ไทแลนด์ไปให้เรียบร้อย จะได้สู้ง่ายนะ แล้วเขาก็โชว์ VI ครับ ลงไป Alternative ตอนนี้เขาจะสั่งยิงได้ครับ สั่งยิง White Knight นะ เพราะว่า White Knight มันไม่มีเทคป้องกันตัว ก็จะโดนตี 2005 จะลำบากนะ แต่ว่าเรามี Punishment ครับจากเมื่อกี้ ก็ใช้ Punishment เลย ไม่ต้องรอเขา active นะ เพราะไม่งั้นมันจะไม่ทันละ Punishment ครับ เลือกยิงเป็นแมกนามัสนะ แล้วก็โม่เป็น เมนอเดนพอพลัง 2005 นะ แล้วก็เดี๋ยวเอฟเฟกต์เมนอเดนยิงบูไอที่ทิ้ง ก็จะเคลียร์บอร์ดได้ เสร็จปุ๊บก็ใช้ดีดีโคครับ รีมูฟไข่ไปเลย เพราะว่า ตอน end phase ครับ ไอไข่เนี่ยมันจะ เนี่ยครับ ตอน end phase ถ้าเกิดการนี้อยู่ในหลุม เพราะว่ามันถูกส่งเนี่ย จะสามารถสเปรย์บูไอถึงตัวได้ เราก็ใช้ดีดีโคครับ โฉบทิ้งไปเลย พอ end phase ไข่ไม่อยู่ในหลุมก็สเปรย์บูไอไม่ได้ เราก็จะมีมอนตั้งอยู่คนเดียวครับ ค่อนข้าง ได้เปรียบละมั้ง เข้าเธอครับ เอฟเฟกต์มังกรเหล็กนะ สเปรย์เป็น ecclesia ครับ ecclesia search เป็นแมทริกนะ เพราะเดี๋ยวแมทริกมาปุ๊บ แปะ search แล้วก็เดี๋ยวโมอีกตาเขาได้อีก เข้าเซตจั่วครับ จั่วเป็นแม็กซิมัส แม็กซิมัสก็ดีนะ เพราะว่าเราได้โมอิตาเลียเขาด้วย แล้วก็ได้โมของเราเพื่อเล่นต่อ อาจจะโมเป็นกระแปงขาวเพื่อ search เป็นแบบคู่ไวลิลิกมาเล่น แปะแมทริกครับ แมทริก search มอนหรือเวทพิธีกรรมนะ search เป็นไวลิลิกมาเลย แล้วก็กดเทคครับ โมแค่ของเรานะ เพราะของเขาไม่เหลืออะไรละ เพราะเมื่อกี้เราเช็คมาแล้วจากเอฟเฟกของ White Knight ใช่ป่ะ ก็โมไปกระแปงขาวครับ กระแปงขาว search เป็นคารามิตี้นะ พอเดี๋ยวคารามิตี้ ใช้ปุ๊บโม่กระแปงขาวซ้ำอีกใบครับ เพื่อลงไวลิลิกเพราะไวลิลิก4ดาว ลงไปเลย แล้วก็เฟกครับก็พลังนะ ก็พลังของ ecclesia กระแปงขาวครับจะ search ด้วย ไวลิลิกเพิ่มพลังครับเป็น 2,000 นะ กระแบงขาวก็ search มาครับเพราะว่ามอนพิธีกรรมเราหมดแล้วเราเล่นได้แค่นี้แหละเติมมือไปอย่างนั้นแหละ แล้วก็เอฟเฟกของ แม็กซิมัสครับรีมูฟ มอนเอ็กซ์เด็กสเปรย์ตั้งตีนะเพราะเดี๋ยวเราจะไถละ เราก็เอาไอ้500เนี่ยไว้ในตั้งตีเลยแล้วก็ตีอัดเลยครับเพราะว่านี่จะ 5,500 ครับสบายๆตามสูตรครับตัวเล็กตีก่อนนะแล้วค่อยเอาตัวใหญ่ตีปิด ก็จะเรียบร้อยครับ ประมาณนี้ เวลาเจอพวก Bystial อย่างเงี้ยแล้วเขารีมูฟแบบ ไอโซอาไปเงี้ยเราก็จะเหลือแต่ตัวเล็กๆเพราะตัวเราใส่แค่อย่างละตัวใช่ปะล่ะ แต่ว่ายังดีครับที่พวกนี้แบบเราเล่นอย่างอื่นต่อได้มีเมียนอเดนช่วยยิงมิโนมินี่ ก็จะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck Blue-eyesBystial เมื่อตะกี้นะครับก็ เป็น Blue Eye ผสมกับ Bystial แหละมีเคอแม็กด้วยนะไว้เซอร์ไพรส์ ก็เดี๋ยว main deck ครับเป็น Blue Eye 2ตัวเป็น Battle Fader ครับเอาไว้กันตายนะแล้วก็ไข่ครับไข่2ใบ แม็กซี่2ใบครับแล้วก็ไอเปาปี1ตัว เซต Bystial จะเป็นอย่างละใบนะครับแต่ไม่ใส่บัตร deck นะเป็นแมกนามัสโตโมดุยสเวิร์ม มีไคจูด้วยของแบบเอาเรื่องเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นอาร์เททีฟครับ1ใบแล้วก็ดากอนสปิริตไอ้นี่เอาไว้สเปรย์จากไข่นะเอาไว้จิ้มหลัง แล้วก็บูไออาบิสครับตัวนี้ก็เก่งนะมีเทคแบบว่าสเปรย์แล้วก็ search พวก พิธีกรรมได้ อันนี้ก็เป็นทีเด็ดของบูไอครับบูไอเจ็ตตัวนี้เก่งมากๆนะ หมวกการที่ควบคุมอยู่ครับจะไม่ถูกทำลายด้วยการ์ดฝ่ายตรงข้าม รวมถึงเอาการ์ดอื่นตัวมันตายนะแต่ว่ามีเทคสเปรย์ ถัดไปก็เป็นลูเบเลียนครับเพราะมีเบทเทิลนะก็ต้องมีลูเบเลียนด้วย เป็นคิออสแม็กครับ1ตัวเพราะมัน search ได้นะ ถัดไปก็เป็น ทันเดอร์โบครับที่โดนเมื่อตะกี้นะมีกลับใจด้วยเพิ่งเห็นนะว่ากลับใจใส่2ใบเอาเรื่องกันนะ แล้วก็เป็น Trade In ครับบูไอนะ8ดาวก็ต้องใส่ Trade In ครับไว้ช่วยจั่ว กีตาร์ครับเอาไว้ search พวกบูไอขึ้นมาเล่นได้ แล้วก็ใบนี้ชุบมังกรครับ แล้วก็รีมูฟการตายได้ด้วย อันนี้ก็เป็นกาชาปองบูไอเมื่อตะกี้ครับใบ search นะ แล้วเป็น Chaos Form ครับพิธีกรรม อันนี้เป็นรีเกนครับแต่ว่าไม่ได้ใส่แบนเดดบีดนะ แปลกๆเหมือนกันน่าจะใส่บีดให้มันคุ้มๆ อันนี้ก็เป็น Ultimate Fusion ครับสามารถฟิวชั่นมอนบูไอจาก ใช้วัตถุดิบจากไหนนะ จากมือสนามหรือหลุมสับกลับเข้า deck แล้วก็ถ้าเกิดตัวที่ใช้เป็นวัตถุดิบครับมีบูไอ White Dragon เนี่ย ก็จะได้ยิงการ์ดตามจำนวน เวลาฟิวชั่นครับเขาจะฟิวออกไปตัวนี้บูไอไทยแลนด์ตัวนี้เก่งมากๆตีออได้ครับแล้วก็ตัวมันจะไม่รับเทคของกับดักกับเอฟเฟกต์ แล้วก็ถ้าเกิดมันตีอ่ะ สามารถเอากับดัก1ใบในหลุมมาเซตได้ก็คือถ้าเกิดตีปุ๊บเนี่ยก็จะโดน Dimension Barrier เอามา set ทุก turn ไม่ก็เป็น Transient set ทุก turn ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ถัดไปก็เป็น Dimension Barrier ครับ เอาไว้สู้กับพวกอะไรดี Tearlaments เพราะมันจะ negate effect ของพวกมอนพิธีกรรม Fusion Synchro Xyz หรือ Pendulum นะ แล้วก็เป็น Evenly Matched 3ใบครับ ไว้แก้บอร์ดนะ แล้วก็เป็น Transient 2ใบ Extra Deck ก็เป็นไทแลนด์ครับ 2 ตัว แล้วก็ตัวซามูไรนี่ทำอะไรได้นะ ถ้าตี battle มอนฝั่งข้าม ห้าม chain ไม่น่ามีอะไรมาก แล้วก็เป็นคู่บูไอครับอาซูไอนะ เอาไว้ชุบบูไอมอนเหลือง บูไอสปิริต negate effect ในหลุม แล้วก็ห้ามฝ่ายตรงข้าม special มอน 2 ตัวพร้อมกัน ไอเป็น Visual World ครับ ถ้าเกิดมันอยู่บนสนามการ์ดที่ตกหลุมจากบอร์ดจะไป move zone แทน และนี่ก็เป็นคู่นะครับ number 100กับ number 97นะ เป็นคู่ตีหมื่นครับของพวก rank 8เป็นไทยอนครับ แล้วก็เป็นฮาบิงเกอร์ ลิงโคริโบเพราะว่ามี 1 ดาวนะเป็นพวกนี้เฟดเดอร์กับไข่ มีเป็นแซคคิฟายด้วยตัวลิงก็เพราะเป็นเลเวล1ครับหลายๆตัว มีเป็นไนท์แมนฟินิกครับไว้จิ้มหลัง แล้วก็ชาร์เมอร์มืดนะ ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Bystial Blue Eye นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ